สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องหลังสังขยาเก๊ เราท่านเรียนรู้เรื่องพระแท้ ก็ควรเรียนรู้เรื่องพระเก๊กันไปด้วย โบราณว่ารู้ดีและรู้ชั่ว รู้ชั่วดีรู้เก๊แท้เป็นการดี วิธีพิจารณาหลังพระสังขยาเก๊ องค์ที่หนึ่ง มีแม่พิมพ์หลังสังขยา พบมากในสื่อโซเชียลคล้ายคลึงกัน 2. ขาดคราบน้ำมันตังอิ้วที่ผุดขึ้นจากเนื้อพระ 3. การผุดงอกเกิดจากกรดกัดฟูงอก องค์ที่สองมีแม่พิมพ์หลังสังขยาเช่นเดียวกัน 2. ค่าความฉ่ำใช้ไม่ได้ ตังอิ้วเทียม เป็นส่วนผสมสมัยใหม่ องค์ที่สามแม่พิมพ์หลังสังขยา โรงงานเดียวกับองค์ที่สองอาจจะใช้แม่พิมพ์แผ่นใหญ่ กดไล่ไปทีละองค์ ไม่ให้เหมือนกัน พรางตาอย่างแนบเนียน 2. ค่าความฉ่ำใช้ไม่ได้เหมือนองค์ที่สอง 3. คราบราดำหรือคราบลาลักเป็นคราบเก๊คล้ายยาขัดรองเท้า พระทั้งสามองค์มีเนื้อมวลสารส่วนผสม 1. ผลึกเม็ดปูนขาว 2. เม็ดกรวดแดง 3. เม็ดกรวดขาว เป็นชนิดเดียวกันเหมือนกัน เนื้อพระชนิดนี้จำให้แม่น เนื้อพระเกว่าเป็นเนื้อพระเกสรุป หลังพระทั้งสามองค์ เป็นพระเนื้อสังขยาเก๊ครับ เก๊หรือแท้ดีหรือชั่วต้องชั่งใจ ใช้ใจเป็นตาชั่งไม่ลำเอียง พระเก๊20ขาย50ถึง100ไม่ว่ากัน ขายพันประมูลหมื่นประมูลแสน มันเกินไป